สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือความเชื่อมโยงระหว่างพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์ ซึ่งปกติเราอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันคนละเรื่องกันเลยหรือเปล่า แต่ว่ามีเอกสารชิ้นหนึ่งชื่อ โหราศาสตร์กับพุทธศาสตร์ที่น่ารู้ของส.แสงตะวัน เขาเสนอว่าสองศาสตร์นี้จริง ๆ แล้วเกี่ยวพันกันลึกซึ้งเลยนะคะ ผ่านแนวคิดเรื่องดวงวิญญาณหรือจิต วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะ ว่าเขาเชื่อมโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันยังไง
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ คือความพยายามที่จะหาจุดเชื่อมระหว่างประสบการณ์ภายในมาก ๆ อย่างเรื่องจิตวิญญาณตามแนวพุทธ กับอิทธิพลที่ดูเหมือนจะมาจากภายนอก คือดวงดาวตามแนวโหราศาสตร์ แล้ววิธีที่เขาอธิบายกลไกนี่แหละครับ ที่ผมว่ามันท้าทายความคิดเดิม ๆ ของเราพอสมควรเลย
ค่ะ งั้นเราเริ่มจากฝั่งพุทธศาสตร์ที่เอกสารพูดถึงก่อนเลยนะคะ เขาอ้างอิงประสบการณ์จากการปฏิบัติกรรมฐานสายวัดปากน้ำเอ บอกว่าดวงวิญญาณหรือจิตเนี่ยคือตัวตนแท้ๆของเราเลยที่ไม่ตาย แล้วก็ระบุตำแหน่งชัดเจนด้วยนะคะว่าอยู่ตรงศูนย์กลางกายเหนือสะดือขึ้นมา 2 นิ้ว แล้วถ้าเราทำสมาธิไปถึงขั้นหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยเป็นดวงกลมๆใสๆเข้าตาไก่ อันนี้คือระบุเจาะจงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เจาะจงมากแล้วยังอธิบายต่อด้วยว่าจิตที่ว่าเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นธาตุสี่อย่าง คือธาตุเห็นธาตุจำธาตุคิดธาตุรู้ ซึ่งเขาพยายามจะเชื่อมโยงการทำงานของธาตุเหล่านี้เข้ากับการทำงานของร่างกาย คือ สมอง ระบบประสาทที่สั่งการต่างๆนะครับ เหมือนการพยายามอธิบายสภาวะทางจิตให้มันดูจับต้องได้มากขึ้น เชื่อมกับกายภาพ แต่ก็นั่นแหละครับ แนวคิดเรื่องตำแหน่งจิตที่ตายตัวแบบนี้ก็อาจจะต่างจากพุทธสายอื่นที่เน้นเรื่องอนัตตาหรือความไม่มีตัวตนอยู่บ้างเหมือนกัน
อืมนั่นสิคะแต่ก็น่าคิดต่อเหมือนกัน แล้วพอข้ามมาฝั่งโหราศาสตร์ล่ะคะ เอกสารนี้เขาอธิบายยังไง เห็นว่ามองต่างออกไปเลยว่าดาวไม่ได้ส่งอิทธิพลมาที่คนโดยตรง
ครับ ตรงนี้สำคัญเลย เขาไม่ได้มองว่าดาวเป็นผู้กำหนดชะตาโดยตรง แต่ทำหน้าที่เหมือน คล้ายๆ ตัวกลางหรือผู้จัดระเบียบมากกว่า คือไปจัดระเบียบธาตุต่างๆ ที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกทำให้มันเข้มข้นขึ้น หรือรวมตัวกันได้ เขาใช้คำว่า บีบหรือรวบรวมธาตุเลยนะครับ
อ๋อ เหมือนเตรียมวัตถุดิบไว้
คล้ายๆ แบบนั้นครับ แล้วพอถึงจังหวะที่เหมาะสม อย่างในเอกสารยกตัวอย่างเรื่องฝน ที่ต้องอาศัยดาวพุธหรือดาวศุกร์เนี่ยไปช่วยรวบรวมธาตุน้ำในบรรยากาศก่อน แล้วพอมีจังหวะที่ดวงจันทร์โคจรมาในตำแหน่งที่เรียกว่าตัดแสง
อันนี้เหมือนเป็นตัวกระตุ้น พอมีตัวกระตุ้นปุ๊บ โลกก็จะดึงดูดเอาฝน หรือธาตุน้ำที่ถูกรวบรวมไว้นั้นให้ตกลงมาได้
โห ฟังดูเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แสดงว่าถ้าไม่มีกลไกจากดาวพวกนี้ โลกเราก็อาจจะรับธาตุต่างๆ ไม่ได้ อาจจะแห้งแล้งว่างเปล่าเหมือนดวงจันทร์อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าตามแนวคิดในเอกสารนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นไปในทำนองนั้นครับ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่า ดาวไม่ใช่ผู้บงการชะตา แต่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โลกเรามีสภาวะที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต มีธาตุต่างๆ ที่จำเป็นครบถ้วน
ค่ะ แล้วทีนี้พอมันมีธาตุที่ถูกจัดระเบียบโดยดาวแล้วเนี่ย มันมาเกี่ยวกับชีวิตคนเราได้ยังไงคะ
ตรงนี้แหละครับ ที่เขาเชื่อมกลับมาที่ดวงวิญญาณที่พูดถึงในตอนแรก เขาอธิบายว่าร่างกายเราก็เหมือนโลก คือประกอบด้วยธาตุต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วดวงวิญญาณที่มีธาตุเห็นจำคิด รู้เนี่ยแหละ คือตัวที่ทำหน้าที่รับกระแสธาตุจากภายนอก ที่ถูกจัดระเบียบโดยดวงดาวอีกทีหนึ่ง
อ๋อ คือกระแสธาตุจากข้างนอกที่ดาวจัดไว้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบมาที่ดวงวิญญาณเรา
ใช่ครับ พอกระแสธาตุพวกนั้นมากระทบที่ดวงวิญญาณเราปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณต่อไปยังสมองทำให้เกิดเป็นความคิด เป็นความรู้สึก หรือเป็นการกระทำออกมา
พอจะนึกภาพออกค่ะ เขามียกตัวอย่างไหมคะ ให้เห็นชัด
นี่ครับ มีตัวอย่างเรื่องนายกไปทวงเงินนายขออันนี้น่าจะช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้น คือสมมติว่าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย ช่วงเวลานั้นตำแหน่งของดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ส่งผลดีมากๆกับนายก แต่ดันส่งผลเสียกับนายขอ พอถึงจังหวะที่เหมาะสม ที่โลกสามารถดึงกระแสธาตุการเงินที่ดาวศุกร์จัดระเบียบไว้เนี่ยลงมาได้ กระแสธาตุนี้ก็จะมากระทบที่ดวงวิญญาณของทั้งนายกและนายขอ
ๆ แล้วผลก็ต่างกันไปตามดวงของแต่ละคน
ถูกต้องครับ ตามแนวคิดนี้นะครับ กระแสธาตุนี้มันก็จะไปกระตุ้นสมองนายก ซึ่งกำลังดวงดีเรื่องเงิน ก็อาจจะเกิดความคิดว่า เออ ต้องไปทวงเงินนายขอสิ ส่วนนายขอที่ดวงการเงินไม่ดี ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่จำเป็นต้องจ่ายเงิน หรือมีเหตุให้เสียเงินไป
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือเอกสารนี้เขามองว่า ดวงวิญญาณที่เป็นแก่นทางพุทธเนี่ยเป็นศูนย์กลางเลย ที่คอยรับอิทธิพลจากกระแสธาตุซึ่งกระแสธาตุนี้ก็ถูกจัดระบบจัดระเบียบโดยดวงดาว ซึ่งเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ กลายเป็นว่าสองศาสตร์นี้มันเชื่อมกันได้ โดยมีดวงวิญญาณเป็นเหมือนสะพานเชื่อมกลไกเหล่านี้ทั้งหมด
ครับ เป็นข้อเสนอที่พยายามจะสังเคราะห์สองศาสตร์ที่ดูต่างกัน ให้มาอยู่ในระบบเดียวกันได้อย่างน่าสนใจทีเดียว ซึ่งก็นับเป็นมุมมองหนึ่งที่น่าพิจารณาครับ ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ การจะไปติดตามวัดผลกระแสธาตุตามตำแหน่งดาวแบบเป๊ะๆเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ
ค่ะ แต่การได้สำรวจแนวคิดแบบนี้ก็เปิดมุมมองใหม่ ๆ ได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วพอเรามองภาพรวมแบบนี้แล้ว มีประเด็นไหนที่อาจารย์คิดว่าน่าจะชวนให้เราขบคิดกันต่อยอดไปได้อีกไหมคะ
มีประเด็นใหญ่เลยครับที่น่าคิดต่อคือ ถ้ากลไกมันเป็นไปตามที่เอกสารนี้อธิบายจริง ๆ ว่า ดวงวิญญาณเราเนี่ยเป็นตัวรับอิทธิพลจากกระแสธาตุภายนอกเป็นหลักแบบนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วหลักการเรื่องกรรมล่ะครับ เรื่องเจตจำนงเสรีหรือ free will ในทางพุทธศาสนาจะอยู่ตรงไหนของการอธิบายนี้ การกระทำของเรามันถูกกำหนดโดยอิทธิพลจากดวงดาวเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าจริง ๆ แล้ว เรายังมีอิสระในการเลือกที่จะทำดีทำชั่ว สร้างกรรมใหม่ของเราเองอยู่ แล้วทั้งหมดนี้มันไปสัมพันธ์กับการปฏิบัติเพื่อนิพพาน หรือการหลุดพ้นที่เอกสารก็มีการกล่าวถึงในตอนท้ายๆด้วยอย่างไร ผมว่าอันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ชวนให้เรากลับไปคิด ไปสำรวจหาคำตอบกันต่อได้อีกเยอะเลยครับ